ครับ เอฟ ซี และสมาชิกศูนย์ฝึกงานไม้ศิษย์เอกทุกท่านนะครับพอดีวันนี้จะมีการมาตัดไม้นะครับโดยใช้เลื่อยวงเดือนที่แบบเราไม่ได้ตั้งแท่นนะครับเราไม่ได้ใส่ในแท่นตัดคือเราจะใช้แบบ ลักษณะว่าตัวเลื่อยอยู่บนไม้แล้วตัดไปเลยนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นเลื่อยวงเดือนเจ็ดนิ้วนะครับก็เป็นของ PowerTech นะครับเขาก็จะมีใบให้มาเลยนะครับอ่าเดี๋ยวผมจะใช้ตัดไม้ในลักษณะแบบนี้เลยนะครับอ่าตัวนี้มันก็จะมีในเรื่องของสามารถ ปรับเอียงได้ด้วยนะครับปรับเลื่อยเอียงองศาลงไปนะครับ ตัวที่หมุนหมุนปรับเนี่ยเขาก็จะเป็นพลาสติกแบบหางปลาแบบนี้นะครับทำให้ไม่เจ็บมือและหมุนง่ายด้วยนะครับ ตรงนี้นะครับเราก็สามารถ ปรับได้ง่ายหมุนได้ง่ายลักษณะแบบนี้นะครับ นะครับ แล้วก็ตัวที่ปรับใบขึ้นใบลงนี้ จะเป็นแบบ ตัวหมุนแบบนี้เลยครับ work มากอันนี้ก็เพิ่งเคยเห็นกันครับที่เป็นลักษณะเลื่อยวงเดือนที่เป็น ตัวเอาใบขึ้นใบลงนะครับก็จะเป็นหัวหัวสำหรับให้เราหมุนได้ง่ายนะครับ เวลาที่เราจะเอาใบขึ้นใบลงอันนี้นะครับ ขยับ แล้วก็ทำให้สะดวกดีนะครับเวลาที่ใช้งานในลักษณะแบบนี้ผมว่าเหมาะนะเหมาะกับการที่เอาไป ไว้ใต้แท่นโต๊ะเลื่อยนะครับแล้วเรา เราตัวตัวที่ อ่าอีกอย่างหนึ่งตรงนี้ก็มีมือจับให้ด้วยนะครับ ก็คือทำให้จับง่ายลักษณะแบบนี้ไปเลยนะครับ ก็ถือว่าเป็น เป็นเลื่อยวงเดือนที่มี body ที่สวยงามด้วยนะครับเป็น body ที่พอดีกำลังมือแล้วก็มีตัว option นะครับตัวไม่ว่าจะเป็นตัว เอียง สี่ห้า องศาหรือว่าตัวปรับใบขึ้นลงเนี่ยก็จะสะดวกในการที่เราไม่ต้องมาใช้ประแจหมุนหรือว่าใช้คันโยกอะไรนะครับก็เป็นปุ่มหมุนแบบนี้เลย อ่ะเดี๋ยวผม จะตัดตัวนี้ให้ดูเลยครับ อ่ะลืมบอกไปถ้าเกิดใครสนใจก็ลองเข้าไปที่เพจของอ่า PowerTech นะครับตัวนี้ก็ราคาก็น่าจะอยู่ ประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อย นะครับซึ่งราคาก็ไม่แพงด้วยนะครับ